นิทานเรื่องข้าวใหม่ในกระบุงเก่า ในหมู่บ้านทุ่งนาทองในภาคอีสานของประเทศไทย ยายแดงและลุงดำเป็นชาวนาที่มีความเชี่ยวชาญในการทำนามานานหลายสิบปี พวกเขามีหลานชายชื่อก้องก้องเป็นหนุ่มที่รักการทำนาและมักจะเรียนรู้จากยายแดงและลุงดำเสมอ ช่วงเวลาหลังฤดูเก็บเกี่ยวข้าวก้องสังเกตเห็นกระบุงเก่าๆที่ยายแดงใช้ใส่ข้าวก้องถามยายแดงว่า ยายแดงทำไมยายถึงยังใช้กระบุงเก่าๆนี้อยู่มันเก่าและข้าเห็นว่ามีรอยชำรุดด้วย ยายแดงยิ้มและตอบว่าก้องกระบุงเก่านี้เคยใช้ใส่ข้าวมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าของเจ้า มันเป็นของที่มีคุณค่าทางจิตใจและเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ครอบครัวเรา ลุงดำเสริมว่า ใช่แล้วก้อง การใช้ของเก่าทำให้เรารู้สึกใกล้ชิดกับอดีตและเป็นการเคารพในสิ่งที่บรรพบุรุษได้สร้างไว้ วันหนึ่งขณะที่พวกเขากำลังนั่งเตรียมข้าวสำหรับเก็บในกระบุงก้องนึกถึงความหมายของการใช้กระบุงเก่าและเริ่มตระหนักถึงคุณค่าของสิ่งที่ดูเหมือนจะเก่าแต่มีความสำคัญต่อครอบครัว ก้องถามลุงดำว่า ลุงดำข้าคิดว่ากระบุงนี้มีความสำคัญมากกว่าที่ข้าเคยคิด ข้ารู้สึกว่ามันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความเป็นครอบครัวและความต่อเนื่อง ลุงดำยิ้มอย่างภูมิใจ เจ้าคิดถูกแล้วก้อง กระบุงนี้ไม่ใช่แค่สิ่งของ แต่มันเป็นสัญลักษณ์ของความรักและความผูกพันที่บรรพบุรุษได้ส่งต่อมายังเรา หลังจากที่ข้าวใหม่ถูกเก็บลงในกระบุงเก่าก้องรู้สึกถึงความอบอุ่นและความภาคภูมิใจที่ได้สืบสานประเพณีและวัฒนธรรมของครอบครัว ข้อคิดที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ ของเก่าไม่ได้ไร้ค่าการรักษาและเคารพสิ่งของที่มีคุณค่าทางจิตใจเป็นการสืบสานประเพณีและแสดงถึงความรักและความผูกพันในครอบครัว